เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบตกน้ำ ประมาณนี้ครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิสมุทรปราการครับผม อ่าวันนี้มาสายๆครับผม นั่งรอให้น้าเขา กำลังเก็บข่าย เก็บข่ายเสร็จแล้วตอนนี้ก็ ลงเบ็ดได้แล้วครับผมตอนนี้ก็เก้าโมงนิดๆแล้วครับผม ก็ ไปดูวิธีทำเหยื่อเลยครับผม มาดูเหยื่อของเราเลยนะครับ อันนี้จะหมักคืนเดียวแล้วไปตกเลยนะครับ ก็จะมีน้ำหมักกล้วยขนุนนะครับ อันนี้คือ นี่ครับวันที่ก็ตั้งแต่ยี่สิบนะครับ มิถุนายนหกแปดครับผมกล้วยกับขนุนนะครับวิธีทำอยู่ตรงคอมเมนต์แรกครับผม อันนี้คือมัน ไม่ต้องคนเลยนะครับเพราะว่าเนื้อมันลงไปอยู่ข้างล่างแก๊สมันเริ่มหมดแล้วครับผม ตอนใหม่ๆแก๊สเนื้อมันจะดันขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือว่าแก๊สมันหมดมันก็จะค่อยๆลงไปครับผม เราจะผสม ไปตกพรุ่งนี้นะครับผม หมักคืนเดียวครับผมก็จะมีนะครับลำ ลำอยู่สองถุงนะครับลำสด นี่ครับผม แล้วก็ขนมปังวันนี้ได้ของน้องไม้นะครับไข่เป็ดสองฟอง ประมาณนี้ ผสมง่ายๆนะครับเอาแค่นี้ก็ตกได้แล้วครับผม นี่ครับผม เนื้อมันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับประมาณนี้ครับผม ลำสดนะครับลำสดสองถุง จะเป็นลำคั่วก็ได้นะครับ สำหรับตกหมายธรรมชาตินะครับ แต่ นี่ครับผม ครับ เพราะว่าผมไม่ไม่น่าจะได้เตรียมขึ้นมานะครับกากมะพร้าว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ มีขนไก่ด้วยนะครับมาจากลำนะครับ ขนเป็ดขนไก่มาจากลำ ก็จะใส่ น้ำหมักนะครับ นี่ผมทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะครับ อันที่สองไม่เต็มครับไม่ต้องใส่ ประมาณนี้หอมแล้วครับผม ไข่เป็ดสองฟองนะครับ เร่งให้ปลาเข้าเหยื่อครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับผม กะทิครับผม เราจะนวดให้มันนิ่มเลยนะครับ นวดให้มันเข้ากันนะครับ แห้งไปสามารถเติมน้ำได้นะครับ ถ้ามันแห้งไปก็สามารถเติมน้ำดื่มของเรานะครับเพื่อให้มันนวดได้ครับผม อันนี้จะทำไปตกปลานิลนะครับ นี่นะครับ ก็ไปดูภาพบรรยากาศที่หมายต่อได้เลยครับผม
นี่ผมวันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือเหยื่อเราหมักมาหนึ่งคืนนะครับ มันหมูก็เช่นกันนะครับก็ หมักมาหนึ่งคืนเหมือนกันนะครับ ใช้แทนเม็ดโฟมครับผมเราก็จะเอาเม็ดโฟมออก นี่ครับ เป็นที่ใช้วันนี้ครับผม ศูนย์จุดแปด นะครับเนี่ยผมตัดมาแบบ ส่งจีโน่ของกามากัสึนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ปล่อยเลยครับผม วันนี้ก็ใช้เป็นงานของคัน ยู แอล นะครับผม คัน ยู แอล หกฟุตนะครับผม ลอกของค่าย บี แบส นะครับเบอร์ สองพัน ครับผมรุ่น Ethereum S นะครับ ประมาณนี้ครับผม ที่น่าจะเป็นประตูเจ็ดครับผมก็ฝั่งนี้นะเขาก็ กำลังจะมาตกปลากายครับผม ฝั่งประตูฝั่งนู้นก็จะมีน้าเขาตก มอไซค์มาตกสองฝากฝั่งแล้วแหละ มาเนี้ยผม มาแล้วมาแล้ว พร้อมกันแล้ว <laughs> อันนี้ก็เอา โอ้ยรุดครับ แต้มแรกก็มาครับผมอีกมันหมูครับผม ไปก็มาฐานดีนะครับมันกินสองตัวครับผม ดึงจังหวะดึงมา มันหลุดไปตัวหนึ่งครับผม ประมาณนี้ครับ มันหมูเราก็ใช้ไปเป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งเอากันเสียมันรุดเลย อย่าหลุดเลย อ๋อเกือบหลุดครับผมได้พอดีนะครับ ไซส์สวยนะครับปลา นี่นะครับ ประมาณไซส์ฝ่ามือครับผม คลองส่งน้ำนะครับนี่ครับ ปลาถือว่าตัวอ้วนเลยนะครับ หลังเต็มเลยครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ สวย นี่ครับผมไซส์ปลาก็จะประมาณนี้ครับผม หรือขึ้นมาหลุดพอดีนะครับเกือบ เข้าดีอยู่ครับไซส์สวยนะครับวันนี้ กินอยู่มันบ่ แม่นมันบ่คือว่าสบาย เจ๊เจ้าเลย กินต่อเนื่องเลยนะครับปลาไซส์สวยนะครับ มันหมูเต็มปากครับผม นี่ผม โอ้ยไปไป เออ พอน้อยเขาเวทมันมากวนเนาะ ที่เรียกมันสูงขึ้นเงียบเลย ว่าแต่ป่าตัวงามเด้ นี่ผม ปลากำลังไปนี่เลยนะครับผมกำลังกินดีนะครับ ใกล้จะถึงเราแล้วครับผม ประมาณนี้ครับผม ขึ้นอีกแล้วปากกายไง ขึ้นยุบ ปากซ้าย ปากกาย ยังกินจัดอยู่นะครับพอดีรถไมคโครมาลอกคลองอยู่ข้างๆผมก็เลยปิดกล้องนะครับ ปลามีแต่ไซส์สวยๆนะครับวันนี้ ไซส์นี้นะครับกินตั้งแต่ลงเบ็ดนะครับตั้งแต่เก้าโมง ยันเที่ยงตอนนี้ยังเที่ยงครับ ก็ ปลาเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ เอาละ สองคันแล้วบอก เขาของเก่า ไม่แมนเขาแต่ของเก่า ใส่นี่ครับผม ไอ้นี่ครับผม หมดแล้วผมพันสองนะครับ มาอยู่รถเลย แต่ก็คือกันบ่ เดี๋ยวผม ใส่ครับ สวยๆ เกือบตกน้ำ อันนี้อะไร เพิ่ม ใส่ฝาครับผม ดูจากฝ่ามือครับนี่ครับผม ตัวนี้ก็อยู่ ห้าขีดนะครับประมาณครึ่งโลครับผม ปลากินดีครับเที่ยงนะครับเที่ยงกว่าๆก็จะประมาณนี้ครับผม ผมก็จะลอกสุดสายเลยนะครับ ก็จะเคลียร์ดินริมฝั่งครับผม นี่ไม่ได้เปิดกล้องครับผมตะเพียนนะครับไซส์ สวยๆครับไซส์ฝ่ามือครับตะเพียนประมาณนี้ ประมาณสี่นิ้วฝ่ามือประมาณนี้ผมคันหนึ่งก็กินนะครับ ก็ตอนนี้มันแดดมันร้อนมากนะครับก็เลยจะพักกล้อง ไฟตัวนั้นขึ้นมา เข้ามาทีละสองเลยครับผม อันนี้คือตะเพียนนะครับนี่ครับปลา คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิมันหมูครับผมสองคอเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพักกล้องไว้ก่อนแล้วก็รอดูส่งงานเลยครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปเลยนะครับเราก็ลงเบ็ดตั้งแต่เก้าโมงครับถึงบ่ายสามกว่านะครับ ก็จะกลับไปทำปลาแล้วนะครับ เราอยู่ที่ประตูเจ็ดนะครับฝั่งวิ่งออกสุขุมวิทนะครับ สามารถเอารถลงมาจอดได้เลยนะครับผมก็เอารถ ขับลงมาจอดข้างล่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายก่อนกลับนะครับ สำหรับหมายนี้ก็สามารถรถลงมาจอดได้สภาพหมายก็ อันนี้ก็น้าก็ตกกันอยู่ฝั่งนู้นก็เขาตกเต็มเลยนะครับ รถลงมาจอดได้นะครับ ก็รถลงมา จอดข้างล่างนะครับ ที่แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับปลาก็ถือว่ากินตลอดนะครับตั้งแต่เช้านะครับ เอ่อจะมีผักตบไหลกวนอยู่นิดนึงนะครับผักตบไหลออกมาจากคลองนะครับไหล มาหาเราพอดีนะครับแต่ปลาก็กินดีครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อน้ำหมักกล้วยขนุนนะครับเกี่ยวมันหมูน้ำแดงที่เราทำลงคลิปใน อี พี ที่แล้วนะครับ สำหรับน้ำวิธีทำน้ำหมักกล้วยขนุนเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์แรกนะครับกับวิธีทำมันหมูน้ำแดงแล้วก็แผนที่พิกัดหมายนะครับอยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ครับผม สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ ก็ปีนี้เพิ่งมีโอกาส นะครับเพิ่งมีโอกาสได้ลงหมายประตูน้ำนะครับ ถ้าเกิดลง หมายประตูน้ำได้โอกาสได้ตัว มันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าก็ถ้า ปลาค่อนข้างที่จะเยอะครับตามประตูน้ำนะครับเข้าทุกประตูนะครับเราอยู่ที่ประตูเจ็ดครับผมเคลียร์ผมไปดูผลงานรวม พร้อมๆกันเลยว่าได้เยอะได้น้อยเพียงไรครับผม งานวันนี้นะครับ คลองส่งน้ำอันนี้ก็จะไซส์ประมาณห้าขีดได้ครับผมตัวนี้ ก็ประมาณไซส์ตัวนี้ก็ประมาณห้าขีดได้ครับผมตัวนี้ประมาณ สามตัวโลสองตัวโลแล้วก็สี่ตัวโลประมาณนี้ครับผม เก้าโมงนะครับ นี่ครับผม ประตูเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับผม นี่ครับไซส์ปลา ตัวใหญ่ก็นี่ครับผม นี่ ประมาณนี้ครับผม ปลาก็จะตัวอ้วนนะครับ มาดูว่ากี่กิโลนะครับ ชั่งให้ดูครับผม เจ็ดกิโลนะครับวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับผลงานคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิสมุทรปราการนะครับประตูเจ็ดนะครับวันนี้เรา เราก็ได้ปลารวมไป เจ็ดกิโลนะครับเก้าโมง เก้าโมงถึงบ่ายสามกว่านะครับตอนนี้ก็เก็บของเสร็จ กำลังจะสี่โมงเย็นแล้วผมต้องกลับ เข้า ต้องกลับก่อนเขาเลิกงานนะครับว่าเดี๋ยวรถมันจะติดนะครับทางเข้าซอยมันซอยเล็กครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับสำหรับพิกัดหมายอยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม